สวัสดีค่ะ บ้านนาฟ้าใสมาอีกแล้วจ้ะเด้อ มารายงานตัวค่ะ มื้อนี้ เมื่อคืนฝนตกพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกเด้อพี่น้อง บรรยากาศหลังฝนตกจ้าทุกคน แซวแซว นกน้อย บรรยากาศหลังฝนตกพี่น้องเอ้ย ชุ่มชื่นหลาย อันใดเหี่ยวๆ ก็ลุกขึ้นมาซื่นพ่อว่อแพ่แว่ ค่ะพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆ นกกะแซวแซวจับอยู่สายไฟเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อจ้า เมื่อคืนฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ย ในรอบ 1 เดือนที่ผ่านมาฝนมันก็ตก ทำบุญใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว ก็เลยพาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามมื้อเช้า ฝนตกจ้า ฝนตกเมื่อคืน นกน้อยแซวแซว ชาวบ้านก็ออกไปไฮ่ไปนา เบิ่งไฮ่เบิ่งนาเนาะค่ะ ฝนตก พี่น้องเบิ่งท้องฟ้า มาเบิ่งดอกไม้ถืกฝนเด้อพี่น้อง จ้า ดอกไม้ถืกฝน น้ำค้าง น้ำค้างอยู่ ดอกไม้ยังยังอยู่พี่น้อง โอ้ พี่น้องเบิ่งผักขม พี่น้องเบิ่งผักขม เป็นดอกหมดพี่น้องเอ้ย บ่อยู่บ้านอาทิตย์หนึ่ง ต้นข่าก็งาม ดอกไม้ถืกฝนพี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งหยดดอกไม้จ้ะ หนูนาเป็นคนที่มักหยดดอกไม้ที่มีน้ำพี่น้อง งามตาพี่น้องเบิ่งนี่จ้ะ ฝนตกแล้ว น้ำมันค้างอยู่เทิงใบข่าพี่น้อง อันนี้คือใบข่าเด้อพี่น้อง เฮามาจับมันสีน้ำหยดลง น้ำธรรมชาติ น้ำฝนเด้อพี่น้องเด้อ ดอกไม้ก็หมูบลงหมด หนักน้ำฝน พี่น้องเบิ่งนี่ นี่คือหยดน้ำฝนธรรมชาติ หลังฝนตกแล้ว จ้า หยดน้ำฝนหลังฝนตกพี่น้อง อันนี้คือดอกผักหมเด้อพี่น้องเอ้ย ดอกผักหม งามงาม จะเป็นปุ่มเป็นพวง ถืกฝนมา น้ำฝนมาอมไว้จ้ะ น้ำฝนมาอมไว้ในดอก ทำให้ดอกก่องลง จ้ะ เบิ่งธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ หยดน้ำฝน อากาศยามมื้อเช้าหลังฝนตก ใส่บาตรแล้วเด้อจ้ะ ใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว ก็เลยพาพี่น้องมาชมหยดน้ำฝน เห็นบ่จ้า หยดน้ำฝน จ้ะ อันนี้ก็ต้นนางรัก อู้ ต้นนางรักก็เป็นดอกแล้วพี่น้อง ปลูกใส่กันไว้พี่น้อง ทั้งดอกประดายประดับ ต้นตะไคร้ก็มีเด้อพี่น้อง เคียงครัวก็อยู่นี่เด้อพี่น้อง จ้ะ เคียงครัวก็อยู่นี่ ดอกไม้ประดับก็อยู่นี่พี่น้อง จ้ะ มาทางนี้ อันนี้เป็นผักกาดถินแจ้เด้อ ทั้งแห้งพร้อม ถนนทางมาแต่วัดเนาะพี่น้อง อันพระเพิ่นบิณฑบาตมาทางนี้ จ้ะ มาทางนี้ พากันใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว จ้ะ ใส่บาตรแล้วเรียบร้อยพี่น้อง มาเบิ่งหยดน้ำฝนยามมื้อเช้าพี่น้อง หยดน้ำฝนตอนเช้าๆ จ้ะ หยดน้ำฝนไหลลิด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  บรรยากาศยามมื้อเช้าหลังฝนตก อู้ ลม จ้า นกน้อยก็เล่นอยู่ถนน เห็นบ่พี่น้อง เห็นนกน้อยบ่ ดีใจหลาย อยู่เทิงสายไฟก็เต็มอยู่ จับเป็นแถวเป็นแนว หยดน้ำฝนพี่น้อง มันเป็นน้ำค้างเด้อค่ะ อันนี้เป็นน้ำฝนจ้ะ น้ำฝนตกเมื่อคืนนี้จ้ะ ดอกพังพวยโคกเนาะค่ะเนาะ ดอกพังพวยโคกจ้ะ หยดน้ำฝน น้ำค้างยามเช้าพี่น้องเอ้ย หลังฝนตกแล้ว สดชื่นแจ่มใสจ้า หยดน้ำฝนพี่น้อง ค้างอยู่ใบไม้ ธรรมชาติบ้านเฮาจ้าทุกคน เบิ่งเด้อค่ะเด้อ โอ้ หยดน้ำฝนเย็นฉ่ำจ้า พาเบิ่งหยดน้ำฝนยามมื้อเช้าเด้อพี่น้อง สดชื่นแจ่มใสยามเช้าจ้าทุกคน สดชื่นแจ่มใส จ้า เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้อง ตะเว็นบ่ทันได้ขึ้นเด้อพี่น้อง เพราะเป็นฤดูเหมือนฝนจะตกอีกอยู่จ้ะ ท้องฟ้ามืดครึ้มอยู่เลย เห็นนกบ่พี่น้อง นกจับแซวเลย จ้ะ ชาวบ้านก็ตื่นเช้ามาก็ไปไฮ่ไปนา มิดอิ่มซิม พี่น้องเอ้ย ใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว แต่พี่น้องเห็นนกน้อยบ่ ย่างง่อมๆ อยู่น่ะ นกเขาเด้อจ้า นกเขา นกเขาคู่รัก สีคือกับถนนเนาะพี่น้อง ย่างง่อมๆ เห็นบ่พี่น้อง เช้าสดใส พามาเบิ่งหยดน้ำฝนเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งหยดน้ำฝน จ้า น้ำฝนหยดลงมา ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ หยดน้ำฝนเนาะค่ะ เมื่อคืนฝนตกพี่น้องเอ้ย สะออน จ้า เบิ่งหยดน้ำฝน หลังจากที่ฝนห่างหายมาเป็นเดือนเด้อพี่น้อง จ้า ขอบคุณเด้อค่ะ ที่มารับชมนำ จ้า มื้อนี้พาเบิ่งหยดน้ำฝนธรรมชาติบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนฝนตก แก้บ้านนาฟ้าใส ขออวยพรให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ขอบคุณหลายเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามารับชมนำ บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ